สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคารเดือนสิงหาคมครับ เอาครับเรามาดูดีกว่าว่าความรักของคนเกิดวันอังคารนะคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างดูซิ อดีตเป็นไงปั๊บ อดีตไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์นี่หมายถึงการใช้ความคิดความใจร้อนนะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามาในจิตใจค่อนข้างเยอะแต่ก็ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจให้รอบคอบให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมจะได้ ไม่มีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกจะต้องจัดการให้มันเรียบร้อยนะมีหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของความรักที่ จะต้องใช้การผนวกความคิดให้เรียบร้อยจนถึงปัจจุบันอ่ะดูซิว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร ปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของอารมณ์นะความรู้สึกจิตใจความนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการที่เราทำอะไรแล้วเรามันผิดพลาดทำอะไรแล้วเรามันไม่ดีทำอะไรแล้วมันเกิดความใจร้อนแล้วมันเกิดความผิดพลาดหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเนี่ยให้เราค่อยๆจัดการนะไม่ต้องไปโทษตัวเองไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเพราะว่ามันจะมีผลต่ออนาคตค่อนข้างเยอะเพราะว่าการตัดสินใจของเราแล้วมันเกิดการใช้อารมณ์จนเกินไปทำให้ในเรื่องของความรักมันผิดพลาดมันเป็นสิ่งที่ ผ่านมาแล้วนะแล้วก็ปัจจุบันเราจงใช้สิ่งเหล่านี้มานำมาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับอ่ะดูซิว่าอนาคตเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระกาฬนะหมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกผิดนะทั้งหลายแหล่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ เป็นการทบทวนตัวเองดีกว่าแล้วก็ก้าวเดินต่อไปในอนาคตในทิศทางที่ดีนะยิ่งถ้าหากเรายังจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับสิ่งที่เป็นจมอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากจนเกินควรเนี่ยมันก็ทำให้เราเดินต่อไปในสิ่งที่มันเหมือนมันไม่สามารถก้าวข้ามนะความทุกข์ก้าวข้ามสิ่งที่มันเป็นได้ดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของตัวเราเป็นอันดับแรกเลยนะครับอ่านดูซิว่าสำหรับคนโสดสนิทในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนโสดสนิทไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสในเรื่องความรักไพ่ขึ้นเป็นดวงอาทิตย์สองครั้งนะหมายถึงความใจร้อนดังนั้นโอกาสเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นรุ่งอรุณนะคือในอุตสาหคือรุ่งอรุณแห่งเป็นแสงแดดนะเป็นความร้อนอีกแล้วร้อนร้อนร้อนในช่วงนี้คือโอกาสเรื่องความรักมันมีเข้ามาแต่ว่าความใจร้อนของเราทำให้ในเรื่องของความรักมันหลุดลอยหายไปโอกาสมาแล้วก็มีผ่านไปเพราะว่าความร้อนใจความกังวลความกังวลความกลัวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราเนี่ยมันทำให้ความรักมนุษย์ลอยหายไปอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนั่นในเรื่องของการตัดสินใจการใช้ความคิดการใช้อารมณ์ของตัวเราเป็นจุดสำคัญอาจจะว่าจะทำยังไงดีนะแก้ไขได้ไหมในเรื่องของความรักตรงนี้ ไพ่ขึ้นว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงนะทั้งเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการตั้งสติของตัวเราแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนอย่าไปโทษตัวเองจนเกินไปในเรื่องของอดีตในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นและอะไรที่มันรู้สึกผิดพลาดแล้วก็แก้ไขนะมองตัวเองเยอะๆแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันไปทิศทางที่ดีจะดีกว่านะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีแสงสว่างของชีวิตดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนะยิ่งเราเปลี่ยนแปลงได้เร็วเท่าไหร่ในเรื่องของความรักก็จะมีโอกาสดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไพ่ขึ้นเป็นสิริมงคลหมายถึงว่าคู่ที่ดีความรักที่ดีก็จะวิ่งตามหาตัวเราไม่เราไม่ต้องไปวิ่งตามหาความรักอะไรขนาดนั้นแต่เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนใจของตัวเองเนี่ยให้ยกระดับดียิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ทำให้ความรักของคนโสดสนิทเนี่ยดีมากกว่าเดิมดังนั้นแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับคนเกิดวันอังคารในเดือนสิงหาคมเนี่ย คนโสดสนิทอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นต้องจัดการเรื่องความรู้สึกจัดการเรื่องของความเป็นตัวเราให้มากๆเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นพลังใจให้นะครับ เรามาต่อกันที่สำหรับคนที่ ถูกบอกเลิกบอกลานะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าความรักที่มันยังอึดอัดใจอยู่อึดอัดจิตอึดอัดใจหลายสิ่งอย่างที่มันยังพูดไม่ออกนะแต่ว่าปัญหามันยังเกิดไพ่ขึ้นมาพระอาทิตย์ที่มันส่งตรงลงมานะเป็นการใช้อารมณ์เป็นการใช้ความรู้สึกเป็นการที่มันมีแต่อารมณ์ฟาดฟันกันอย่างเดียวนะมันทำให้เราผ่านเรื่องของความทุกข์ผ่านในเรื่องของจิตใจผ่านในเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันต้อง ใช้อาศัยการทบทวนเรื่องราวต่างๆแล้วก็เดินหน้าต่อในเรื่องของความรักที่ต้องเป็นทิศทางที่เราต้องรักตัวเองเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับอ่ะดูซิว่าเราจะจัดการได้ไหมจะเป็นอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้เรามองไปข้างหน้าดีกว่าแล้วก็อะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ปล่อยให้มันเกิดไปนะคือมันไม่สามารถจะไปแก้ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้มากกว่านี้แล้วแหละ แต่หนึ่งสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราคือความทุกข์คือความทุกข์ร้อนใจคือความที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็เดินหน้าต่อในสิ่งที่มันควรจะเป็นอย่าไป เล้าหรืออย่าไปอะไรกันเยอะกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมัน กลับหรือปรับเปลี่ยนแก้ไขอดีตไม่ได้แต่เราจงทำปัจจุบันของตัวเราเนี่ยให้ดีที่สุดจะดีกว่านะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของความเหนือความคาดหมายนะในเรื่องของความรักที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มันไปที่ต่างที่ดีในเรื่องของความรักมันก็มีการปรับเปลี่ยนใจนะในเรื่องของอ่าได้รักที่ดีมีคนเข้ามานะเราก็มันเมื่อเราปรับเปลี่ยนมุมมองตัวเองในเรื่องของความรักตรงนี้ที่มันถูกบอกเลิกบอกลามาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเสมอไปต้องมองในมุมที่ดีบ้างเพื่อที่จะมีจิตใจที่มันฟื้นฟูพลังใจตัวเราเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของอ่าคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะของคนเกิดวันอังคารอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องปรับจิตปรับใจอย่าใจร้อนอย่าร้อนใจจนเกินไปเพราะว่ามันทำให้เกิดผลกระทบหรือเกิดผลเสียต่อตัวเราค่อนข้างมากเหมือนกันอันนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันมีจิตใจที่ถูกกระทบกระเทือนเยอะนะคือมันเป็นอารมณ์ที่เราจะต้องหาความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้น การที่เรามองทุกอย่างให้มันมีความรอบคอบมองให้เห็นถึง เหตุและผลมองให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของ ตัวเราและตัวเขาให้ดีนะในเรื่องของความรักที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยอย่าไปใจร้อน ยิ่งใจร้อนมันยิ่งสูญเสียนะยิ่งเกิดเรื่องไม่ดีเกิดเรื่องที่มันทำตามใจอารมณ์ตัวเราเกินไปนะเราต้องสบายๆนิดนึงจะได้เห็นถึงความเป็นจริงและมีการพูดคุยปรึกษาหารือให้ไปทิศทางที่ดีจะดีกว่านะครับอ่ะดูซิว่า แก้ไขได้ไหมนะในเรื่องของสิ่งที่เป็นเนี่ย จริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี้ยมันมีทางที่จะแก้ไขแล้วก็ผ่านพ้นไปได้แต่ไพ่ขึ้นเป็นพระอัคนีเนี่ยมาขึ้นเป็นแต่ไฟมีแต่ความร้อนจิตร้อนใจความร้อนรนนะจะตะลุยอย่างเดียวจะสู้อย่างเดียวนะชาวคนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนแบบมุทะลุนะคือสู้ลุยลุยอย่างเดียวแต่ว่าความใจร้อนของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความสูญเสียนะเกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้เราสูญเสียอะไรบางอย่างที่มันไม่ควรเป็นไม่ควรเป็นไปแบบนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยใจเย็นเอาไว้ก่อนจะได้แก้ไขปัญหาไปได้นะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการปรับทำความเข้าใจนะทั้งใจเขาใจเรา ว่าจะทำอะไรจะเป็นอย่างไรทำยังไงให้ความรักมันยิ่งขึ้นได้บ้างอะไรคือสิ่งที่ทำให้ เยียวยาจิตใจกันไปได้บ้างในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่เป็นในเรื่องเรื่องของสิ่งที่สามารถจัดการแก้ไขผ่านพ้นไปได้นะมันก็อยู่ที่ว่าเออเราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปในการที่จะต้องพูดคุยด้วยเหตุหลักเหตุและผลนะความเป็นจริงมันคืออะไรและความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรมันเป็นการพูดคุยให้ชัดเจนยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนเกิดวันอังคารอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยมันสามารถขยับเขยื้อนได้นะแต่ใจอย่าใจร้อนก็แล้วกันงั้นเปอร์เซ็นต์จะตกแล้วก็หายไปเลยในเรื่องของความรักที่จะเกือบจะชัดเจนแล้วมันทำให้ มันชัดเจนในแบบหายไปเลยนั่นก็ไม่ดีเนาะดังนั้นเราไปต่อในเรื่องของความรักในตรงนี้มันยังพอที่จะไปต่อและหาความชัดเจนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของสำหรับคนที่มีคู่กันบ้างนะสำหรับคนที่มีคู่ในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะดูที่เจ้าชะตานะมีความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีแล้วก็ขึ้นเป็นพระนารายณ์นะคือเป็นในเรื่องของความรักที่เรามีความเป็นห่วงเป็นใยกันนะคือพระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีเนี่ยคือมันหมายถึงเรื่องของความเห็นอกเห็นใจนะอยากจะหาความสุขร่วมกันอยากจะหาความมั่นคง มากขึ้นนะความมั่งคั่งมากขึ้นและอยากช่วยเหลือเกื้อกูลให้มีความสุขที่ดีนะเป็นความรู้สึกของเราที่อยากให้คนรักของเราเนี่ยมีความสุขมากๆทำทุกวิถีทางทำทุกสิ่งทุกอย่างช่วงนี้ค่อนข้างจะข้างหลังหนึ่งอ่ะดูซิว่าคู่ของเราคิดอย่างไร แต่คู่ของเราเนี่ยแหมค่อนข้างที่จะโหดนิดหนึ่งไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าไกลทองนะหมายถึงว่าเขาต้องการตามหลักความเป็นจริงไม่ชอบที่มันเป็นในความรู้สึกนะคือเขามองในสิ่งที่มันเป็นนะในสิ่งที่มีอยู่บางอย่างมันก็ยังเป็นไม่ได้ตามความคิดของเราดังนั้นการมองตามหลักเป็นจริงไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่ามันต้องคนละครึ่งทางนะคือมันเหมือนเป็นโลกที่วาดฝันกับโลกในเหตุและผลจนเกินไปแบบสุดโต่งทั้งคู่มันทำให้ต้องค่อยๆตบๆค่อยๆเบาใจกันนะค่อยๆอ่าเหตุผลด้วยด้วยหลักใจด้วยมันจะได้ เตือนสติกันและค่อยๆเป็นค่อยไปจะได้ อ่าเป็นทิศทางที่ไปร่วมกันได้ถึงแม้ว่าความคิดจะต่างแต่ก็เดิน ไปในเรื่องของความรักไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่า อดีตเป็นอย่างไรปั๊บ อดีตไพ่ขึ้นเป็นอ่าพระแม่ธรณีนะหมายถึงว่าการที่อ่าพบเจอเรื่องอดีตอย่างไรก็ตามเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความหนักแน่นนะมีเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไขมากมายนะมีมันเจอเรื่องราวมาเยอะทั้งเรื่องความทุกข์ทั้งเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งทั้งเรื่องอะไรต่างๆที่มันจัดการมากันเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะอ่ะปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันก็ยังสู้อยู่ก็ยังก็ต้อง จัดการแก้ไขมันเป็นเหมือนรอยบาดแผลที่มันเคยมีร่วมกันแล้วก็ต้องค่อยๆจัดการค่อยๆปรับทำความเข้าใจแล้วก็เดินหน้าต่อนะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันและลามไปถึงอนาคตเนี่ยมันต้องค่อยๆระวังค่อยๆเรียนรู้กันไปก็จะดีกว่านะครับ อนาคตอนาคตไพ่ขึ้นว่าถ้าหากมีความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความอุดมสมบูรณ์นะความร่มรื่นความเย็นใจนะมันเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกันได้มากยิ่งขึ้นเมื่อมีข้อตกลงมีการพูดคุยมีการเจรจาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคู่ของเราก็จะไม่พบเจอปัญหาที่มันมากกว่าเดิมนะครับอ่ะดูซิว่า เราจะทำยังไงแก้ไขยังไงได้ไหมกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไพ่ขึ้นในเรื่องของการแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะแล้วก็อะไรที่มันติดอยู่ในจิตใจนะมันยังเก็บซ่อนเอาไว้อยู่เนี่ยต้องแก้ไขอย่าเก็บพะงำเอาไว้อย่าปล่อยปละละเลยในความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นเราหรือเขานะยิ่งเก็บมันยิ่งไม่รู้จุดว่าทุกข์อะไรอยู่รู้สึกอย่างไรอยู่มันจะกลับกลายเป็นคิดเอาเองว่าเขารู้สึกอย่างนั้นคิดเอาเองว่าเรารู้สึกแบบนี้มันทำให้มันคุยกันไม่รู้เรื่องนะคนนึงคิดอย่างนั้นคนนึงคิดอย่างนี้อย่าเดาใจกันเพราะถ้าเดาใจกันมันทำให้เกิดปัญหาที่ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างและคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องความทุกข์เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆในเรื่องความรักมันจะได้คลี่คลายแล้วก็ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในทิศทางต่างๆที่มันค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆเกื้อกูลกันไปในเรื่องความรักมันจะได้ ไม่ถูกจัดการในทิศทางที่มันแย่กว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักคนมีคู่ของคนเกิดวันอังคารนะในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนนะทั้งเรื่องความคิดทั้งเรื่องของจิตใจทั้งเรื่องของอารมณ์ยิ่งปรับเปลี่ยนกันดีเท่าไหร่เนี่ยเรื่องของความรักมันจะไปทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นพลังใจให้นะครับ